สวัสดีครับผมอันนี้วิธี ทางข้าวผัด น้ำมันเดือดๆก่อนนะครับแล้วก็ใส่ไป โอเค แล้วก็ใส่กุ้งครับ
ดูไหนอ่ะ
ลงก่อน โอเคไปเดี๋ยวเรียงตัวนี้ ตัวนี้เรียงตัวรอ แล้วก็เสร็จแล้วนะข้าวสุดแล้ว ใส่เข้าเลย โอเค
คนมาดูเนี่ย
ขยับไป
โฆษณาละ
เบาแก๊สหน่อยแล้วปรุงเครื่องต่อเลยนะ หนึ่งสองหนึ่งสองความไวได้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร่งแก๊สหน่อย เริ่มสวยแล้วนะ ให้เข้าที่ก่อน
ผัดไทยกุ้งสด